สะท้อน
เนาะหน้าเหมือนไผ่มากเลยจริงๆ
ค่ะพี่ไผ่ด้วย
ไผ่ อันนี้คือไปโดนไม้ในหนีบหน้าหรือเปล่า หน้าเล็กขนาดนี้นะฮะนี่คุณเป็นใคร
เออ
ใครนะ พระเอก MV เหรอ เดี๋ยวคุณรู้ได้ไงเป็นพระเอก MV เพลงอะไรเพลงอะไร ฝากพรุ่งนี้ไว้กับอ้าย เดี๋ยวก่อน ต่ายอยู่ใกล้ๆแต่ยังไม่รู้เรื่องเลย
เอาก็ไผ่ไงไผ่เอาดอกไม้มา
ต่ายบอกใช่เหรอ มั่นใจ ขอ เจอหน้าจริงๆหน่อยถ้าสมมุติว่า ไม่ใช่ที่คุณทาย อะไรนะเดี๋ยวก่อนถ้าไม่ใช่คุณถ้าไม่ใช่สิ่งที่คุณทายปุ๊บเนี่ย คุณจะต้องไปหอมแก้มอาจารย์บอยนะ แต่ถ้าใช่ คุณต้องให้คุณสลาหอมแก้มนะ คุณว่าไง ครูติวเปล่า ครูกำมือนิ่งอย่างนี้เลย
เดี๋ยวก่อน ครูถามว่าถามครูกันบอ
โชว์หน้าหน่อยคุณเป็นใครฮะเนี่ย
ค่ะ
ดูหน้าหน่อย โอ้ยหนังยางรัดแกงว่า ทำไมต้องกรี๊ดขนาดนั้นด้วย เพราะอะไร ผมเดินขึ้นมาเนี่ยไม่มีกรี๊ดเลย
โอ้บอกว่าทำไมต้องนี้ขนาดนั้นบอกโอเคบอ
ดูสิ โอเคบอกเลย
เออ
อ่ะ คุณแนะนำตัวเองหน่อยสิว่าคุณชื่อเสียงเรียงนามอะไรยังไงส่วนสูงเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่อะไร ขนาดกางเกงยีน ขนาดกางเกงยีน
ประวัติความเป็นมา
ชื่อ X นะครับผมชื่อนายพิกัดกาบแก้วนะครับแฟนๆก็น่าจะรู้จักกันดีเพราะว่าเห็นเข้าไปดูกันอยู่นะครับก็ ดีใจมากที่ได้มาเล่น MV พี่ต่ายเพลงนี้นะครับ
ยังไง
ถามใช่ไหมคะจะถามใช่ไหม <laughs> ส่งคำถามกันมาทีละคนนะคะ
เอาว่ามา
ว่ามาค่ะ
ว่ามาโลด
ถามได้จ้ะ <laughs> อ้าว
ยังไงนี่แป๊บหนึ่งโอ้ยตายสั่นเดินมานี่ ยังไงคุณจะถามอะไร
อยากถามว่า ได้ใกล้ชิดพี่ต่ายแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึกแรกเลยตอนที่มาเจอ
เดี๋ยวถามก่อนในชีวิตนี้คุณเคยเจอต่ายอรทัยแบบว่าชัดๆแบบใกล้ๆแบบนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิตไหม
ไม่เคยครับนี่ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกเลยและอ่ะตอบคำถามพี่เขาว่าเจอครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกปลื้มครับ ปลื้ม
ทำไมมือแกต้องสั่นขนาดนั้นด้วย แต่แกเป็นคนเข้าพระเข้านางเก่งมากนะพอเมื่อกี้ดึงมาปุ๊บ ต่ายนี่ยืนอย่างนี้นะตอนแรกยืนตรงๆ โอ้ยนึกว่าต่ายเล่นโยคะ เอาไมค์คืนมาก่อน อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง เอาไมค์คืนมาเอาไมค์คืนมาก่อนเดี๋ยวผมฟังแล้วผมพูดให้
มีคำถามอีกไหมคะมีไหม
คำถามอะไรอีกคุณจะถามว่ามีแฟนหรือยัง
อ่ะถาม
ยังไง
แต่งงานนะคะ พี่เขาตื่นเต้นไหม
ถ้าอยากรู้อ่ะเอางี้ มโนว่าตัวเล็กเนี่ย เอ๊ะ คุณขอน้องก็แต่งงาน
ประโยคเด็ดวลีเด็ด <laughs>
เอา
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ชื่อต่ายอันนี้ชื่อ
เดี๋ยวแป๊บนึง ชื่ออะไร
น้อยอ่ะเรียกแทนต่ายนะ
น้อย โอเคอ่ะเรียกเป็นแทนต่ายเนาะอ่ะน้อยเธอพึบก่อนกูมาเอากูมาออกไปก่อน
ค่ะ
เขินบ้าอะไรเป็นมารลงนะ อ่ะเธอยืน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 
เดี๋ยวเราจะมีประโยคตอบนะ
อ๋อจะมีประโยชน์ต่อใช่ไหมต่าย
มานี่ใกล้ๆค่ะ
อ่ะขึ้นมาบนเวทีเลยดีกว่ามา
ค่ะ
โอ้ย
อ่ะสมมุติอยู่เนี่ย
เดี๋ยว ใครช่วยเก้าอี้ให้นางหน่อย ตอนอยู่ในนั้นนึกว่านั่งอ่ะยืนแล้วโอเคน้อยพร้อมนะ น้อยต้องเต็มที่นะครับ อ่ะเอ๊ะอยู่นี่เอ๊ะคุกเข่าคุกเข่านี่คุกเข่าคุกเข่า ใกล้ๆสิ มองตากันสิ เอาแบบเขินเบาๆ แบบฉันไม่รู้มาก่อนผู้ชายจะขอฉันรู้ผู้ชายอยากจะคุกเข่าผูกเชือกรองเท้าให้ฉันอะไรอย่าง
น้อย
ขา
นี่ จริตเหมือนโดนขอมาหลายรอบ เธอต้องมาเขินๆอะไรเหรออะไรอย่างนี้สิ
น้อย
แม่นหยัง
แต่งงานกันเนาะ
เธอรีบตอบสินี่มันสุดท้ายขบวนสุดท้ายของเธอแล้วนะแต่งงานเขาขอแต่งงานไหม
โอเคค่ะ
โอเคเลย ไม่ต้องคิดเลยโอ้ยตาย
เอออ่ะจับมืออ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน น้อย แต่ทำไมเธอต้องไปจกดรักเขาด้วย มือเมื่อกี้นี้ โอเคขอบคุณให้น้อยด้วยขอบคุณนะฮะ ถือเป็นเรื่องน่ารักเนาะวันนี้ เดี๋ยวก่อนคำถามที่อยู่ในมือคืออะไรบ้างเนี่ย